ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศในมุมสูงนะครับเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ตรง น่าจะเป็นสันเขานะ ไม่ใช่สันเขาสิ เขาเรียกว่ากำลังจะขึ้นเขาแล้วครับ นี่ครับเป็นป่า ป่าเขาที่อยู่ ที่เขื่อน แม่กวงอุดมธารานะครับ เป็นภาพมุมสูง ไม่สูงมาก <laughs> พอดีผมไม่มีโดรนบิน สวยงามครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ ทุกคนทุกท่าน แดด เขาเรียกแดดอ่อนๆ ช่วงบ่ายๆกำลัง กำลังจะเปิดนะครับ เมื่อเช้านี้ ก็ครึ้มมาตั้งแต่เช้า เมื่อคืนมีฝนตก ปรอยๆนะครับ แต่ไม่มีลมนะครับ เมื่อคืน ลมไม่ค่อยแรง ถึงไม่มีเลยนะครับ ลมเนี่ย ลมค่อยมาก แต่ว่ามีฝนตกมาเรื่อยๆ ตกหยุดตกหยุดนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ